สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการสอนตัดผมฟรีผมช่างใหญ่กำเนิดนะวันนี้
ตอนแรกเราก็ตัดข้างหลังไปข้างหน้า
นำท่านผู้ชมมา
เราต้องดูระดับสายตาเรา
ดูการเรียนออนไลน์นะครับ
ย่อนิดนึงเออแล้วก็ตัดเลยประมาณนี้ตัดประมาณนี้
สอนตัดทรงทวิกกี้นะ วันนี้ได้รับเกียรติจากคุณสุชาดาหรือคุณปาย
ตัดเผื่อเผื่อไว้ก่อนเผื่อไว้ก่อนอ่ะประมาณนี้
สายไหมนะครับ
สูงๆหน่อย
ออนุญาตให้ช่างใหญ่ถ่ายวิดีโอ แต่ไม่สะดวกให้เห็นหน้านะ
เรื่อย เออแล้วก็ตัดไปเรื่อย
ก็คือไม่อยากออกสื่อนั่นแหละเพราะฉะนั้นเพื่อนๆมาโฟกัส
ดู ดูไปเรื่อย
นะครับการเรียนการสอนไปที่
นั่นแหละ
การตัดซอยแล้วกันนะนะครับช่างใหญ่แบ่งผมมุมฉากขึ้นนะครับ
ดู เดี๋ยว
วันนี้จะตัดผมให้คุณ
โอเค
สุชาดาเนี่ยนะครับเป็นทุยกลางนะก็ยกผมขึ้นมาเลยครับระดับกลางใบหูแล้วตัดเลย
ก็ถูกแล้วแต่ตาเรามองเราจะย่องเราย่อแล้วก็ตัดไปเลย
ตัดตรงๆเลยนะครับ หวีลงมานะครับ ก็ยกขึ้นไปอีกนะครับใกล้ลายอยู่นี่ ตัดเลยครับ นะครับ การออกแบบนะครับทุยเนี่ย
ตัดข้างหน้ามาข้างหลัง
ถ้าเราไปตัด
ข้างหน้าข้างหลังด้วย
นะครับทุยสูงลูกค้าสูงอยู่แล้วเนี่ย มันจะยิ่งส่งผลส่งผลให้ลูกค้าตัวสูงขึ้นนะ
อ่ะลง
นะครับไม่เหมาะสมนะครับแล้วก็ออกแบบให้
โอเค
พอดีพอดีนะ ความยาวตรงนี้ผมจะตัดออกนะครับ
ตรงนี้เท่ากันนะเสมอก็
ตรงตรงนี้ไม่ได้ค่ะ
แค่เซนเดียวนะตัดลากไซออกไป
ใช่ก็ตัดตัดไปเลย
นะครับ
ดูที่ว่ามันมันมันลายไหม
จะไม่เอายาวนะครับ หรือสั้นเกินเกินไปนะ นะครับ ทีนี้หลังจากตัดตรงๆแล้วก็ตัดนะครับ ตัดซิกแซก เพื่อลบความแข็งกระด้างของ ทรงผมนะ หรือเราจะใช้ฟันปลาสับลงไปก็ได้นะครับ
อ่ะทีนี้ลง ครึ่งเซน
นะครับโอเค
ลงครึ่งเซน
ไม่ใช่
เราได้ความทุยระดับนะครับ
ครึ่งเซน
กลางใบหูเรียบร้อยแล้วนะ ความยาวกี่นิ้วครับประมาณสองนิ้วนะ
มาเนี่ย
ครับ
วันหลังก็เอาตลับนี้ด้วยนะผมผมด้วยนะ
บริเวณนะครับด้านนี้ เราจะ
วันนี้
แบ่งผมตัดนะครับไกลๆนี่ตัดยก
ประมาณนี้ ตัดเลย แล้วก็อยู่ระดับสายตาเราตัดไปซ้ายขวามันไม่เท่ากันเลย
สี่สิบห้าองศานะครับ
มองนี้
สี่สิบห้าองศาตัดซิกแซก
ยกมือนิ่งแล้วก็ตามไปตัด
หวีลงมาเลยครับก็ตัด นะครับ ประมาณนี้พอ ตัด
นี่
เดี๋ยวถ้าอยากจะคว้านหูนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องวางนิ้วมือ ใกล้ๆนิ้วหูใกล้ๆใบหูลูกค้าเลย
แล้วประมาณนี้ค่ะ
ใช่
แต่ที่สำคัญคือเราต้องตัดให้มันเท่ากัน
ดู ซ้ายขวาหน้าหลัง แต่ข้างหลังมันต้องโอเคหน่อยตรงข้างหลังมันจะสั้นกว่าข้างหน้า
แบ่งผมมาเลย ตัด
ตรงนี้มันใช้ลองดูก็ไม่ได้เลยใช่ปะ
ไม่ได้ไม่ได้ใช้หวีอย่างเดียว
ไอ้หวีสับ
บางคนเขา
ตัดซิก
มันจ
พวกเนี้ยภาษา
แซกครับ
ะ
อังกฤษเขาเรียกว่า flat top
มันจะทำให้มันบางไม่เอาพี่
ย้ำตัดซิกแซก
ผมผมเส้นเล็ก นั่นแหละเดี๋ยวช่อหนึ่งพี่ยังไม่เสร็จ
บางคนฝรั่งเนี่ยมันติดหนังหัวเลยนะบางคนก็ติดหนังหัวอย่างเงี้ย
ประมาณนี้ความทุยนะแล้วก็
ดูติดหนังหัว
มาด้านหลังใบหูครับ
หัวสวยไง
ความยาว ไม่ใช่ไงคุยฝรั่งมันเป็นอย่างนี้
หัวเราสวยมันก็ตัดได้
ไกด์ไลน์ อยู่นี่นะครับ
มันเขาเหลือง
ตัดตามไกด์ไลน์
เขาจะเอาข้างด้วย เก็บข้างข้างๆอย่างที่ผมบอก เดินเอ่อเดินตามผมไปเรื่อยเลยอ่าเดินจากนี้
อย่างนี้เหรอ
ที่หวีข้างหน้า
มาเลย อ่าไม่ได้ โอเค นั่นแหละ อ้อมหัวเลย
ประมาณนี้ มาดูส่วนด้านข้างครับ
โอเค แนว
ลูกค้าบอกต้องการไว้จอน ไว้จอน
เออ
แล้วก็ตัดขึ้นไปเลย
นั่นแหละ
ตัด
โอเค เป็นที่เรื่องเลย
พับหูหนีคมเป็นไกลด้วยก็ได้ นะครับ
อ่า
หรือตัดจากข้างบนลงล่างค่อยตัดนะ
มันก็จะอย่างนี้เลยใช่ไหม
อะไรนะ
มันก็จะตัดประมาณอย่างนี้
อืมนั่นแหละอ้อมหัวเสร็จแล้ว
ด้านหลังครับ โน้มมาเลย ตัดไฮไลท์อยู่นี่
จาน รักสองยังไม่หายอ่ะ
ลบ
เอาด้านนี้เข้าใช่ไหม
อืม
ตัด
ตอนนี้เราก็ทีนี้เราก็ไถ
หวีผมก็หาหู หวีผมมาหูแล้วก็ตัด
ข้างๆไถขึ้นตรงๆเลย
ไม่ต้องสั้นเข้าไปลึกนะ
อันนี้ก็ตรงด้วยใช่ป่ะจาน
ใช่ครับ
ชั้นที่สองเอาลงมาครับ ยกครับ
มันจะรอดไหม
สี่ห้าองศา
เนี่ยเราเราคิดภาพด้านดีแหละเราก็คิดภาพข้างๆแล้วก็ไถขึ้นเฉย
ใช่เหรอ
ๆอืม นี่มองภาพ นั่นแหละเออข้างๆแล้วก็ไถเชื่อม
ข้างหลังก็เชื่อมครับ ชั้นที่สองก็เชื่อมสอง หวีโน้มมาข้างหลัง
ยังไถยัง
จานจานถ้าเป็นหัวคนจริงๆอ่ะข้างหน้าเราจะเป็น
เบอร์ศูนย์
ฮะ
ปกติเลยเบอร์ศูนย์ปกติเลย
ถ้าเป็นหัวคนคนจริง
ข้างหน้านี้เอาผมเอาสั้นขึ้นมาสักพอดีคิ้วนะครับ
ขาวเลยใช่ป่ะ เบอร์ศูนย์ปกติ
เอาสั้นหน่อยข้างหน้า
เอาขึ้นไปเลยคิ้วไปเลยนะ
เอาแบบ ค่ะ
เดี๋ยวนะครับผมชี้ให้ดู ประมาณนี้นะ
กว่านี้ก็ได้
จาน
ข้างหน้าเราก็ตัดนะครับ
ถ้าสมมติว่า
ตรงนี้หัวมันเถิกเห็นไหมพี่
ถ้า ถ้าเขาอ่ะไม่ได้ผม
ตัด
เนี่ยตรงนี้
เขาไม่ได้สั้นมาก
สั้นเลย
เห็นปะพอตรงนี้มันหงักข้างบนมันสั้น
แต่ว่าผมอยากได้รัง
เราจะทำให้ตรงเนี้ย
ผมเขาข้างๆไม่อยากขาว
หัวเถิกไปเลยเห็นปะ
มือลงมาเลย
ไม่ไม่ ผมเขาอ่ะไม่ได้
ตัด เชื่อมกับจอนด้านหน้า
ไม่ได้ไม่ได้สั้นไม่ได้สั้นเท่าเบอร์ศูนย์ที่ที่ที่ไว้ตรงนั้นแต่เขาอ่ะอยากได้อยากได้ การ์ตูนประมาณเนี้ยเราก็
ผมตัดประมาณนี้นะครับ
เราก็ เราเอาเนี่ยไถไถศูนย์เบอร์ศูนย์
อ้อมหัวเลยปลายลงอ้อมหัวเลย อ้อมหัว
ตัด
แบบ
ประมาณนี้
ไม่คือฝัน
นี้แล้วก็ ใช่คือฝันก็เกิดข้างๆหวีอ้อมหัวเลยหรือไม่งั้นเราก็ใช้หวีนั่นแหละ ไถอ้อมหัวเลย ข้างๆนะไถช่วยช่วยช่วยอ้อมหัวเลยตามที่
อืมแล้วเราก็จะเก็บของ
ผมยาวไม่ยาวก็ไถอย่างนี้ก่อนเลยหัวเนี่ยข้าง
แบ่งผมหน้าหูหลังหูนะ
เก็บข้างหัวอย่างเงี้ย
ขีดลงมา ตัด
อยากจะให้
ตัด
นี่ตรงนี้ตรงนี้
บีเข้าหาหูแล้วก็ตัดเลยครับ ชั้นที่สองยกครับสี่สิบห้าองศาตัด
เสร็จแล้วก็เอาไปเลี่ยนไทย อ่า ไทยไป
ตัดเลยพี่
แล้วแต่เราทำแล้วแต่เราทำให้มันนวล
อืม
ยกผมขึ้นนะครับ ร้อยสามห้าองศาแล้วตัดเลย
ดีขึ้นขึ้น
โดยใช้ guideline นะครับ
เพราะว่าพอไอ้ตรงเนี้ยถ้ามันถ้ามันดู
โดยใช้ guideline ชั้นที่หนึ่งช่อที่หนึ่ง ตัดนะครับ โน้มไปข้างหน้า
ก็ยังเป็นรอยอยู่เลยจ้ะ
แล้วก็แสกกลาง
ก็ปรับเรื่องสูตรดิ
ก็สูตรแล้วไง
ให้มันไล่
ปรับให้มันไล่ให้มันให้มันสวย
โน้มไปข้างหน้าเล็กน้อยตัดครับเชื่อม
เนี่ยช่วยแบบเรื่อยมาก เออเราเข้าหาเออนั่นแหละ ไล่ให้เป็นเรื่อยๆไล่ให้มันดูนวลให้ได้ ไล่ยังไงให้มันนวลให้ได้
สวยงาม อืม
เออ เริ่มมา เออใช่ตรงแหละ ทีนี้
ก็
ทีนี้เราซอยผมข้างๆ
มาดูนะครับหลังใบหูเนี่ยชอบผมชอบซ่อนนะ
ข้างใช่ไหม
แล้วก็พยายามเอาหวีด้านถี่ลากๆออกมาดูครับตรวจดู
ข้างให้เรา
นะครับมันเหลือค่อยตัดนะ
อ้อมหัว
อย่างเงี้ยมันเหลือเหลือแล้วก็ตัดออก
เหลืออยู่ หรือเราจะแบ่งช่วงกลางเนี่ยช่วงกลางเข้ามา
แล้วก็กรีดออก ตรงเนี้ยกรีดให้บาง
เก็บ ช่วงกลางเราเก็บ
นะครับค่อยๆกรีดออก
ช่วงกลางไม่ไม่เยอะหรือสองก็คือเราเก็บ สองตัว ดึงสามตัวแล้วก็ตัด
ให้บาง
ดึงตัว
เนื้อตัดออก
สองตัวแล้วก็ตัด
ค่อยๆกรีดออกทีละชั้น
เอามันโน้มมาใหม่ ถ้ามันสุดแล้วหมดแล้วก็
ตรงนี้ก็ขึ้นอยู่ที่ลูกค้านะครับ ว่าจะสั่งให้เรา
อ้อม
คว้านหรือจะปิดหูนะครับ
มันจะเสมอกัน
จะล้ำหูปะลงมาสักเซนหนึ่ง
ดึงมาให้หมด
หรือจะครึ่งใบหู อันนี้คือเรียกว่าครึ่งใบหูนะ นะครับ
ถ้าเราคว้าแล้วมันจะไม่ดูแข็งเหรอ
มันก็เปิดหูเห็นเดือตหน้าครับ ก็มีหน้าให้ดูเยอะๆอะไรเงี้ย ก็ขึ้นอยู่ที่ว่าแต่ละคนเนี่ย
เสร็จยัง
อ๋อแต่ก็โอเคโอเคแล้วนะ
หน้าอ้วนหน้าผอมเนี่ย นะครับ
เอาข้างหลังให้มันโน้มอย่างนี้ ข้างหลังมันเป็นอย่างนี้
ตรงนี้หลังใบหูแล้วก็
ไม่ต่ำออก
ใช่
สามารถสไลด์
ข้างหน้าให้มันตัดข้างหลังให้มันตัดข้างหน้าข้างหน้า
ให้บางได้นะครับ ตรงนี้สไลด์บางมากก็ไม่ได้อีก เดี๋ยวทุยหายอีก ตรงนี้อนุญาตให้เอาฟันปลาลงได้นะ บริเวณนี้ท้ายทอยเนี่ย
เอาเป่าด้วยนะ แล้วก็ช่วงนี้
หรือจะตัดนะ ซิกแซกไปเลยนะ
จะได้ง่ายในการปาดทีเดียว
มันก็ได้ครับ ทำบางได้เหมือนกัน นะครับ ถ้าเรามีความชำนาญการใช้กรรไกรเราก็ไม่ต้องใช้ฟันปลานะ แล้วก็ทำให้บางได้เลย ตัดซิกแซกนะครับ
นี่แหละ
ตัดเข้าไปได้ แต่งครับตกแต่งนะ นะครับทำให้บางได้ ก็อย่าบางมากนะเอาพอดีพอดีก่อน ยั้งยั้งมือนิดนึง เดี๋ยวจะถามลูกค้าก่อนว่าเขาโอเคไหม บางทีเขาก็ไม่ชอบบางมาก บางทีเขาก็เชื่อช่างเขาบอกเออแล้วแต่ช่างจัดให้แล้วกัน มันก็เป็นไปได้หมดนะแต่ละคนนะครับ มันเดาเดาลำบากนะ
เอาหัวเลย
นะครับ ตรงไหนหนาก็รีบขึ้นไป ตรงนี้เราก็กรีดออก half scissor ไปเลย นะครับ ใจเย็นครับค่อยๆตัดไป เหลืออยู่สองเส้นตัดออก
ดึงหางออกตรงนะ ผมผมจะตัดตัดตรงๆ ไม่ใช่ตัด
แล้วก็กรีดออก
ครับมาตัดผมซอยผมป่ะ เอานั่งเลยแล้วนั่งรอนั่งนั่ง
หนาก็สไลด์ออก
ตัดช่วงบนนะอยู่
จอนไม่ชอบหนานะคะ
อะไรครับ
จอนจอนให้บางหน่อยก็ได้
ได้ครับ พอไหมระดับนี้
โอเค
ได้แล้วครับมันบางกว่านี้ไม่ได้แล้ว มันจะดู balance ซ้ายขวาด้วยครับดู ดูข้างหลังด้วย ดูให้มัน balance กับด้านด้านหลัง
อืม
อืม อาจารย์
ว่า
ถ้าถ้ามันไม่เรียบอะค่ะ
ข้างหน้าก็ deep นะครับ deep ให้บาง
เอออย่างนี้อย่างนี้
ถ้าถ้าสมมติว่าตัดแล้วมันเนียน
แล้วก็เช็คดูจอนครับซ้ายขวาเท่ากันไหม
แล้วก็ก้มหัวแบบเช็ค
เท่ากันแล้วก็ผ่าน
เช็คเช็คแล้วก็ตัด
ตรงมุมนี้นิดนึง
ตรงนี้นะครับ
นิดเดียวนะนิดเดียว เก็บนิดเดียว
deep cutting ไป
ยังไม่
ประมาณ
นิดเดียวนิดเดียว
ตรงนี้ นิดเดียวสไลด์ออกเยอะไม่
ไม่เลยสายตาแล้วก็ตัด
เยอะมากทุยหายอีก
มันจะมันจะเห็น guideline ว่าเท
ต้องระวังครับบริเวณจุดทุยเรา
ตรงไหนมันไม่เท่ากัน
ลดความหนาได้แต่อย่าเยอะอย่าสับเข้าไปลึก ลงเทคนิคให้น้อย
คือมันหมดแล้วแหละ
ที่จริงถ้าที่ผม
ๆมาลงเทคนิคส่วนอื่นเยอะนะส่วนเนี้ย
เอาไปตัดเสร็จเรียบร้อย แล้วก็เอาอะไรมาปักตรงนี้
ส่วนนี้ลงได้
ไปโผล่แล้วก็จะมา
เพราะไม่ต้องการความทุย
อ่า
ต้องการ layer เฉยๆผมไล่ระดับ วันนี้ขอขอบคุณนะครับนางแบบที่อนุญาตให้ใหญ่ถ่ายวิดีโอสอนผมลง ยูทูบ นะก็ขอให้
แล้วดูซ้ายขวาหน้าหลัง
คุณ สุชาดา
เท่ากันไหมหรือข้างหลังข้างหลังมันไม่เทนี่หว่าอะไร
ชื่อเพราะด้วยผมชอบชื่อนี้นะ แล้วก็มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืนกินอิ่มนอนหลับหลับลึกๆแล้วก็ขอให้
เนียนเหรอ ได้เหรอ
ไม่ค่อยเนียนอะเนียน
ร่ำรวยร่ำรวยลูกหลานก็รักเยอะๆ
เนียนอย่างเงี้ยไปเลยอะมันไม่
ก็ให้ลูกหลานตามใจด้วยอยากได้อะไรก็
ดูได้ก็ได้
บอกลูกหลานแล้วกัน
แล้วก็ดูข้างหน้า
สาธุค่ะ
<laughs> สาธุสาธุขอให้ถูกหวยด้วยรางวัลที่หนึ่งด้วยนะวันนี้ใส่แว็กใส่
แล้วก็
สีอะไรแบบนี้อะ
สเปรย์ไหม
แบบนี้ถ้ามือผม
ใส่
ใส่สเปรย์ค่ะเนี่ยอยากอยากได้ข้างได้ข้างหน้าแบบนี้ค่ะ
ใส่สเปรย์นะครับ
โต๊ะโต๊ะโต๊ะ
อาจารย์
ได้ครับ นะครับได้ประมาณนี้นะ
โอ้ นี่ซื้อนี่เนี่ย
ก็ยกโคนแล้วก็ไดนะครับ
อ่ายกยกค่ะ
ยกโคนแล้วก็ได ครับแล้วก็
แล้วปาดนี่
เพื่อนๆก็หวังว่าจะได้
ปุ๊บแล้วก็เทลงไปใช่ไหม
ประโยชน์นะครับกับคลิปนี้ที่ช่างใหญ่สอนตัดผมทุกวันเลย
มันจะเทไป
วันนี้ขอลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับวันนี้ก็
เท เหมือนวีปุ๊บเนี่ยขึ้นลงมา
ลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
เนี่ยอย่างนี้
ลูกค้าเยอะ
เราคิดให้เป็น